มีเสียงครอกแครกครอกแครกอยู่แถวนี้ คืออะไร ไปไหนละ หรือว่าเจ้ากระรอกวิ่งขึ้นไปแล้ว อ้าว โอ้เห็นแต่ดวงตานะ คืออะไรเอาตาแวบแวบแวบ อ้าว เจ้าเฮจูเนียร์นี่เองเนี่ย นู่นไปแล้วนะเห็นลายแบบนี้ใช่เลย ลูกมันนะตัวเล็กๆฮะตัว ไม่เท่าแขนหรอก โน่นไปแล้วฮะ อืมนี่ฮะ เจ้าเฮจูเนียร์ ตัวเล็กๆน่ารักฮะลายสวยงามอ้าวไปฮะ ไปแล้วหนีลงน้ำแล้วฮะนะ อืมฮะ ไปแล้ว ก็ตัวเล็กๆส่วนใหญ่ก็จะ ต้องอยู่ชายฝั่งหรือว่าอยู่ ใกล้ๆต้นไม้นะ พอเวลาเขาหลบหนีศัตรูจะ ขึ้นต้นไม้นะนี่แหละ ก็คอยหากิน แมลงกินอะไรที่ตัวเล็กๆฮะ หรือว่าปลาตัวเล็กๆ นะ จะคล่องแคล่วมากเวลาขึ้นต้นไม้เนี่ย เพราะถ้าอยู่ในน้ำเขาก็จะกลายเป็นเหยื่อของไอ้เจ้า ตัวเฮ่ตัวใหญ่ฮะนะ มันกินหมดแล้วฮะพวกนี้ไม่เหลือหรอก ธรรมชาติสวยงามมากๆฮะ